ชมครับมีอุบัติเหตุคนเมานะฮะกระบะชนรถข้างถนนไป4 คัน แล้วก็พุ่งเข้าไปที่ร้านค้าก่อนจะหลบหนีไปก็เลยเชื่อว่าคนเมาด้วย
สถานีตำรวจสาขาย่อยบ้านดู่จังหวัดเชียงรายรับแจ้งอุบัติเหตุกระบะพุ่งชนรถที่จอดอยู่ริมถนนแล้วก็พุ่งเข้าไปชนร้านค้าพังเสียหายบริเวณถนนพหลโยธินเชียงรายแม่สายหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านดู่ค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบกระบะกับเก๋ง3คันซึ่งจอดอยู่ข้างถนนได้รับความเสียหายจากการถูกชนอย่างแรงนะคะกระเด็นกันไปนี่คนละทิศคนละทางเลยนอกจากนี้ยังพบว่าร้านขายโรตีที่อยู่ริมถนนเสียหายอย่างหนักข้าวของก็กระจัดกระจายโดยรอบที่เกิดเหตุหลังรถที่ถูกเฉี่ยวชนนั้นกระเด็นพุ่งไกลเข้าไปทับร้านมีผู้เสียหายหลายรายเลยนะคะยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่หลังเกิดเหตุตำรวจแจ้งสกัดจับรถคันที่ก่อเหตุซึ่งในเวลาต่อมาสามารถควบคุมตัวคนขับพร้อมกับรถได้ค่ะเป็นโตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์ทะเบียนกรุงเทพนะคะสภาพด้านหน้าซ้ายพังยับเยินคนขับชื่อนายสมศักดิ์วันประภาการอายุ 27 ปีอยู่ในอาการเมาสุราอย่างหนักไม่สามารถคุยได้รู้เรื่องค่ะตรวจสอบภายในรถพบว่าบริเวณที่นั่งด้านผู้โดยสารมีทั้งขวดสุราแล้วก็ขวดโซดาวางอยู่จำนวนมาก
โอ้
เจ้าหน้าที่ถามผู้เสียหายที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะบอกว่ากระบะคันนี้เนี่ยวิ่งมาตามถนนด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักมาชนรถที่จอดอยู่ริมถนนแล้วก็กระเด็นไปทับกับร้านค้าก่อนที่คนขับฉวยโอกาสขับรถตัวเองหนีต่อไปเลยค่ะ ตัวนายสมศักดิ์คันขับกระบะต้นเหตุบอกก่อนเกิดเหตุไปดื่มสุรามาเพราะเป็นวันเกิดของตัวเองวันเกิดไปดื่มสุราเมาได้ที่เอารถคันนี้ซึ่งก็ไม่ใช่รถของตัวเองด้วยนะคะเป็นรถของบริษัทที่ตัวทำงานอยู่เนี่ยค่ะขับมาคืนที่บริษัทมาถึงจุดเกิดเหตุควบคุมรถไม่ได้ก็เลยเฉี่ยวชนรถข้างทางไปนะคะบอกตกใจเลยขับหนี
โอ้โห
นี่ขวดสุราขวดโซดาอยู่ในรถเลยนะคะ
เป็นขวดโซดา
ค่ะ
ผสม นั่นแหละครับวันศุกร์ก็เริ่มเตือนกันก่อนนะครับเห็นภาพเห็นข่าวอย่างนี้จะได้ระมัดระวังกันเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยนะครับดื่มสุราด้วย และเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อ